เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ วันนี้เราก็ยังมองว่าตลาดเนี่ยน่าจะยังแกว่งตัวแบบผันผวนอยู่นะคะ เพราะว่าสัญญาณเนี่ย ยังไม่ค่อย confirm กันเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาจนแท่งเทียนเนี่ยเป็น bullish engulfing นะคะ แต่ว่าในส่วนของ indicator เนี่ยยังไม่มีตัวไหนให้สัญญาณซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงมุมมองว่าเป็นเพียงการ rebound ระยะสั้นต่อไปนะคะ แล้วก็ โอกาสที่จะปรับลงเนี่ยยังมีอยู่นะคะตราบใดที่ยังไม่ทะลุตัวแนวต้านหลักที่เรามองไว้ก็คือ หนึ่งสองสี่เจ็ด ไปได้นะคะ เราก็ยังเน้นเป็นการขึ้นขายอยู่ โดยที่แนวต้านสำหรับวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งสองสามสาม นะคะ เป็นจุดแรก แล้วก็ถัดไปก็คือ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะคะ Stock View ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว ไอ วี แอล จะเห็นว่าราคาเนี่ยปรับตัวติดต่อกันจนแท่งเทียนนี่เป็นสีแดงลงมาหลายวันทีเดียวนะคะ จนกระทั่งล่าสุดนี่เกิด Morning Doji Star ขึ้นมานะคะ ก็ทำให้มีมุมมองว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของรอบนี้ไปแล้วที่ทำไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทสลึงนะคะ จากนี้ไปก็น่าจะเป็นเวลา rebound ของ ไอ วี แอล เรามองแนวต้านไว้ที่ สามสิบบาทห้าสิบ นะคะ Cut Loss ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ถัดมาเป็นตัว InTouch นะคะ ตัวนี้จะเห็นเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะคะ ขณะที่ราคาเนี่ยถือว่ายังเกาะอยู่แถวแนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะ บริเวณนี้จนถึงแนวรับประมาณสัก หกสิบห้าถึงหกสิบสี่ บาทเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดซื้อดัก rebound ได้เพื่อรอทดสอบ high เดิมที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ cut loss เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสอง ถัดมาเป็นตัวสีชานะคะ ก็ จะเห็นว่าตัวพักตัวระยะสั้นนะคะ แต่ว่าลงมายืนบน อี เอ็ม เอ สิบ วัน แล้วก็ทิศทางหลักตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยนะคะ ก็ยังมองเป็นขาขึ้นได้โดยตลอดนะคะ บริเวณนี้ก็ยัง น่าลุ้นทำ new high อยู่นะคะ แนวต้านย่อยเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยประมาณ สามสิบแปด บาทนะคะ รับที่ สามสิบเอ็ดห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบ บาทนะคะ ถัดมาเป็นตัว Earth นะคะ จะเห็นลักษณะของการ sideway down มาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่าลงมายืนแนวรับที่เส้น เจ็ดสิบห้า วัน จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีสัญญาณฟื้นตัวจาก อาร์ เอส ไอ กับ Modify นะคะ ระยะสั้นก็กลับมาเป็น bullish นะคะ เรามองแนวต้านไว้ที่ประมาณ ห้าบาทสิบ สตางค์นะคะ รับ สี่บาทแปดสิบหกถึงสี่บาทแปดสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ